สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกขนมคุกกี้มาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองนะคะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละยี่สิบห้า เอ่อ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปนะคะที่ความยาวนะคะ สิบเอ็ดเซนติเมตรค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ สองมาคล้องหนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ สามเอามาคล้องสองค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สี่ขยับออกมา เส้นที่สี่สอดมาจากทางซ้าย ดึงเส้นที่สี่ให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ เหรียญค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใส่เหรียญ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือนะคะ สอดมาทางซ้าย ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมา ริบบิ้นจากด้านบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายสอดไปทางขวาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นริบบิ้นนะคะ ที่ชี้มาทางขวา เราให้นำกลับลงมานะคะ ให้นำกลับมาทางซ้ายค่ะ หลังจากนั้นค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ เอาใหม่นะคะ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางขวาให้นำกลับมาทางซ้าย แล้วก็จับที่ปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ ที่ชี้มาทางขวาให้นำกลับมานะคะ ทางนี้แล้วก็ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ เส้นที่ชี้มาทางขวานำกลับมาค่ะ แล้วสอดลงไปค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะเอ่อ ชี้มาทางขวาค่ะ จับมาค่ะ แล้วสอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวก็จะเริ่มทำเส้นที่อยู่จากทางขวามือค่ะ จับมาทางซ้ายค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงมาด้านล่างค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นที่อยู่จากทางขวา เราพับมานะคะ ทางซ้ายค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปด้านล่างค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้มาทางขวามือค่ะ พับเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ไปนะคะ พับกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางขวาให้นำกลับมานะคะ ทางซ้าย สอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ วันนี้แม่เหมียวใช้ริบบิ้น ยี่สิบเจ็ด เพื่อนๆอาจจะใช้สัก ยี่สิบหก นะคะ ก็ได้นะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ